เป็นสิ่งสำคัญ เป็นศาสนาวัตถุที่สำคัญ เจดีย์นี่แหละมันเป็นใหญ่กว่าเฮ็ดโบสถ์10หลังก็บ่เท่าเฮ็ดเจดีย์อันหนึ่งว่าซั่น อานิสงส์มัน อานิสงส์ของการ สร้างเจดีย์ เฮาสร้างโบสถ์เป็น10หลัง ก็บ่ได้อานิสงส์เท่าสร้างเจดีย์ องค์หนึ่ง มันแสดงไว้จังซั่น เฮาได้มีโอกาสได้เฮ็ด ตราบใดที่เฮายังสิได้เกิดอีกอยู่ในภายภาคหน้า เฮายังบ่ทันหมดกิเลสอาสวะ เฮาสิต้องได้เวียนว่ายตายเกิดที่ต้องสร้างบารมีจังซี่ล่ะ ที่มันได้หลายๆ เฮ็ดทอกัน แล้วก็ยังว่าให้ ได้มีโอกาส มันเป็นสิ่งสำคัญ ให้มีชื่อมีเสียงโชว์ไว้ ในเสาเอกนี่แหละ ให้เฮาได้มีชื่อมีเสียง ฝากไว้ในพุทธศาสนา จริงๆมันก็ฝากไว้ในใจล่ะ จารึกไว้ทั้งนอกนี่มันก็เป็นแต่เพียงว่าให้ลูกให้หลานเขาได้เห็น จริงๆแล้วเนี่ยบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดมันจารึกไว้แล้ว ในจิตในใจเฮาเป็นสิ่งสำคัญ บุญ ฝังไว้ในใจถึงแม้ว่าเจดีย์นี่เป็นพันปีมันสิสูญสลายมันสิพังลง แต่ว่าบุญมันก็ยังบ่พังนี่มันอยู่ในใจคน บุญมันฝังอยู่ในจิตในใจ นี่แหละให้พากันได้เฮ็ด มาพยายามบอกพี่บอกน้องให้ได้ร่วมกัน สร้าง ส่วนสำคัญ ได้ร่วมกันเฮาพอเป็นต้นได้ ทั้งหมดนั่นล่ะเป็นต้นนี่เฮาเป็นต้นผู้เขาเจ้ามีหน่อยก็นั่นก็พอได้เป็นกิ่งเป็นงาเข้าไปนำ ก็สิมีผู้ละร้อยละสั่ง ละสิบละเศร้าก็เจ้าก็สิพอได้เป็นงาไป เป็นใบไป เอาผู้พ่อมีหมื่นเขาก็เอาหมื่นล่ะ มีกำลังอยู่ ขนขวายเอา เฮ็ดย่ำทุกข์ย่ำยากนี่ล่ะมันถึงมีอานิสงส์ไว้ มันถึงได้อานิสงส์หลาย เฮ็ดย่ำเฮาอึดเฮาอยาก เฮ็ดบุญ มันได้อานิสงส์ทันที มันเป็นของยิ่งใหญ่เด้ มันเป็นของยิ่งใหญ่ การเฮ็ดบุญ ในยามที่เฮาอึดอยาก เฮายังสามารถเฮ็ดบุญได้นี่มันใหญ่อยู่ในใจเฮา บุญนี่เป็นของยิ่งใหญ่ มันเป็นของประณีต บรรจงขึ้นมาเลยมีอานิสงส์ไว้ อานิสงส์หลาย ผู้ใดก็ลำบากหมด เว้าขึ้นมาผู้ใดก็ลำบากหมดนั่นล่ะ แต่ว่าพอเฮ็ดได้พอขวนขวายได้ก็เฮ็ดเอา ขวนขวายเอา นี่ล่ะเอาพอเฮ็ดได้เฮ็ดเอา ขวนขวายเอา สิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ ตราบใดที่เรายังต้องได้เวียนว่ายตายเกิดต้องอาศัยบุญ เป็นเสบียง มันว่าตักน้ำใส่กระบังวัฏฏะสงสารพระนิพพานยังไกลยาวเยิน มันยังอยู่ไกล จะอยู่ไส ยังสิถึงฝั่งคือพระนิพพาน มันยังไกลเราสิต้องได้เกิดอีกก็ให้ได้เกิดในความสมบูรณ์แบบ ความหมายมัน เกิดก็ให้เกิดในชาติสมบูรณ์เพราะว่าหยังจังสิได้เกิดในชาติสมบูรณ์เพราะว่าเราได้เฮ็ดบุญเด้ เรามีบุญอันยิ่งใหญ่ เฮ็ดไว้สร้างไว้ ประดิษฐานไว้ในจิตใจเรา ถ้ามันมีบุญแล้วมันก็เกิด ในสถานที่สมบูรณ์ บุญน่ะบันดลบันดาลให้เรา ได้เกิดในมนุษย์สมบัติ ในสถานที่ที่มีโภคสมบัติ บุญบันดาลได้อย่างซี่ล่ะ อานิสงส์ของการสร้างเจดีย์ก็คือกัน เป็นเหตุให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ถึง อรหัตผลได้ง่ายๆ การสร้าง เราพากันขวนขวายเอา เอาใจใส่เอานะบุญใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วเราบ่ได้ใครได้เป็น ดอกเสาเอกนะ ปกติแล้วหม่องอื่น วัดอื่นสถานที่อื่น ซ้ำไทเฮาเนี่ยบ่ได้เป็นเจ้าภาพเสาเอกนำเขาเขาบ่ให้เป็น ซุ่มเขามีเงินเขาตุบเอา เป็นเจ้าภาพเอาแต่ว่าอันนี้เนี่ย ให้มีโอกาสหมดสุคน มาเป็นร้อยคนพันคนก็ให้ได้มีโอกาสในเสานี่แหละ ความเป็นเอกนี่แหละ ความเป็นเอก ให้ได้มีโอกาสหมดสุคน เฮาสิได้เป็นเอกในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งของเฮานะคันเฮาได้เป็นเสาเอกเจดีย์ ความหมายมัน ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเฮาเกิดมาเฮาสิได้เป็นเอกนำเขา มันสิ่งสำคัญ ถ้าคันขวนขวายบอกข่าวไปนำบอกพี่บอกน้องเฮาผู้ใดพอเฮ็ดได้ก็ขวนขวายเอา พอวันที่26กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาพอดี สิพายกเสาเอก แล้วก็สิเฮ็ดบุญพระเวทพร้อม เอาพร้อมกัน จังบ่ได้จัดงานดูลำลีลำไล่ จัดใส่วันมาฆบูชายามกลางเว้น เฮาก็ยกเสาเอก ช่วงบ่ายเฮาก็แห่ พระเวทเข้าเมือง กลางคืนเฮาก็สวดฉลอง พระเวทแล้วก็เทศน์ คาถาพันน้ำกลางคืนให้มันจบสอดแจ้งก็เป็นอวดับเทียนชัยแล้วก็แล้ว เทศน์คาถาพันกลางคืน เทศน์จบแล้วก็ พอแจ้งแล้วก็เป็นดับเทียนชัย เป็นอันแล้วพิธีบุญพระเวทเฮา อันนี้คือกำหนดการ อันนี้กำหนดการ งานทั้งหน้าของเฮา เป็นงานใหญ่คือเก่าล่ะ ได้ เตรียมการบริเวณพุ่นกลางเต็นท์จัดเก้าอี้เต็มบริเวณซ้ำกันกับวางศิลาฤกษ์พุ่นนี่บุ มันคนสิหลายคือเก่า ผู้ใดก็อยากโฮมอยากโฮมนำ ของเฮามันเป็นสาธารณะอยู่แล้ว เป็นสาธารณะเป็นส่วนรวม คนเลยสิหลาย ผู้ใดก็อยากมามีเล็กมีน้อยก็ให้เพิ่นได้ก่อได้หอยนำเฮา ให้ได้มีส่วน ผู้ใดบ่ได้พอเป็นเจ้าภาพต้นนั้นก็เป็นงาเป็นใบไป นำกันโฮมนำกัน เอามาตุ้มมาโฮมได้นี่ล่ะ นะพากันขนขวายซอยกัน ช่องทางทำบุญก็คือมาวัดหรือ ทางอินเทอร์เน็ต นะ ทาง โอนเข้าบัญชีได้การสร้าง มันสิเป็นไปต่อเนื่องกัน นะให้ประกาศซอยกัน เป็นปากเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงซอยกันก็เป็นบุญเด้ เป็นบุญ เป็นกุศล บอกข่าวกันไป เฮ็ดได้ส่ำใดก็ตามกำลังเฮา